สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับคลิปนี้ล้อมรั้วเล้าไก่ EP ที่2นะครับก็คือวันนี้เสร็จแล้วนะครับ รอบนี้ เทคานนะครับแล้วก็ก่อบล็อกขึ้นมา3ขั้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับแล้วก็ จะมาจ่ายค่าแรงด้วยแล้วก็มาสรุปว่าวันเนี้ย ในรอบนี้เราทำหมดไปเท่าไหร่กี่พันกี่หมื่นก็ว่าไปนะครับ มาเร็วเอากระดุยมานี่เร็ว เหลือประตูนะประตูเดี๋ยวทำเองอันนี้จะเป็นประตูเหล็กครับ3ก้อน1 2 3แล้วก็เป็นลูกกรงแบบนี้ครับแบบเล้าไก่อย่างนั้นเป็นลูกกรงนะฮะเดี๋ยวตากล้องซูมให้ดูลูกกรงแบบนั้น ครับเราไม่เอาลูกกรงแบบเล็กๆแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผุแล้วมันจะหักง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวล็อกสุดท้ายละเดี๋ยวเหลือล็อกสุดท้ายละ ตังโยตะเลยเอามานะ เอาเงินไปเลยบอก เนี่ยเดี๋ยวเอาให้พี่รัฐ
จ่ายค่าแรง ไม่เอาก็วันนี้ก็นู่นแหละ24 25นู่นได้ถึงจะได้ตังค์
วันนี้เราจ่ายค่าแรงนะป้ามานี่ เอากับย่าเด้อค่าแรงอ่ะ
หยิบแล้ววิ่งเลยทีเนี้ยวิ่งเลย
อ่ะ อันนี้ค่าแรงเหมาเอาไปให้ย่าเด้อเอาไปให้ย่ายื่นให้ย่า อันนี้ผมเป็นงานเหมาเลยอันนี้ก็คือเป็นญาติๆกันนะครับเป็นญาติๆกันนะมาดูฝั่งนี้หน่อย เหลือล็อกสุดท้ายแล้วนะครับล็อกสุดท้ายแล้วก็เหลืออีก สองขั้นนะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคผมชอบมากๆเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราล้อมแค่ คือครั้งแรกที่ล้อมก็คือเป็นลูกกรงแบบนี้ครับที่ล้อมเป็นลูกกรงแบบนี้ แต่สังเกตดูเราดึงก็ขาดแล้วตอนนั้นเรายังไม่มีงบมากนะ ลูกกรงแบบนี้ล้อมข้างนอกนะ มันก็ผุพังไปเรื่อยๆนะครับรอบที่สอง เราได้ผ้าสีน้ำเงินเขาเรียกว่าผ้าอะไรน้องผ้าอะไรไม่รู้ ผ้า ไนล่อนแบบนี้ครับอันนี้คือชั่วคราวได้ประมาณปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งแต่ว่าเสาเนี่ยเราเอาเสาปูนไว้เลยเพราะว่าวางแผนจะก่อบล็อกอยู่แล้วนะครับก็เลยให้พี่แซมที่เป็นช่างเนี่ย ดึงเสาเอ็นเสาให้มันตรงนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะก่อบล็อกต่อในอนาคตแล้วก็ได้มาก่อบล็อกนะครับ ก็แข็งแรงขึ้นต่อรอบนี้น่าจะอยู่ได้ยาวเลยครับน่าจะอยู่ได้แบบยาวๆเลยนะฮะไก่หลายลอกหลายละลอกเลยนะครับงบประมาณนะครับรอบนี้ปูน ทั้งปูนทรายแล้วก็ อิฐบล็อกนะครับงบประมาณหมดไปประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ค่าแรงไปอีกก็รอบนี้หมดไปประมาณ 9,500 บาทนะครับ ได้เป็นงานเหมาเลยเป็นงานเหมาพี่เขาจะทำกี่วันก็แล้วแต่นะครับแต่เขาก็เร่งให้เราอยู่เพราะว่าเขาก็เป็นงานเหมาไปแล้วนะครับต่อไปก็ งานเหล็กงานตะข่ายอันนี้ก็คือต้องทำเองอาจจะมีช่างมาช่วยหนึ่งคนนะครับมาช่วยเชื่อมนิดนึงมาช่วยจับนิดนึงนะครับ โอเคนะนี่คือบรรยากาศ
เก็บมะพร้าวไหมคะ เก็บมะพร้าว
นี่มะพร้าวเก็บไปแล้ว เก็บ
น้ำ
นี่ครับ
ดกมาก
ดกมากนะครับก็คือผลพลอยได้จากการเลี้ยงไก่ใต้ต้นมะพร้าวนะเราจะได้มะพร้าวที่ดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นไก่หรือว่าเป็น วัวก็ตามนะครับถ้าเลี้ยงใต้ต้นมะพร้าวเนี่ย ต้นมะพร้าวน่ะจะเจริญเติบโตดีมากๆเลย นะฮะมาขยับดูฝั่งนี้หน่อย ในส่วนงบประมาณ 9,500 บาทเนี่ยก็คือจะแพงจะถูกอันนี้ผมไม่ได้อันนี้อะไรนะครับเพราะว่า เราสั่งของเนี่ยเราสั่งของเป็นประจำมาทำอยู่แล้ว อิฐบล็อกเนี่ยขาดไปไม่กี่ก้อนเองเนื่องจากมีอิฐบล็อกชุดก่อนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทรายที่สั่งมาเนี่ยมันเหลืออีกตั้งแบบ1คิวเลยผมสั่งมาเพิ่มอ่ะผมสั่งมาเพื่อที่จะเอาไปเทต่อหม้องานอื่นด้วยเพราะฉะนั้นงบประมาณจริงๆก็อาจจะไม่ถึงนั้นนะครับเพราะว่าผมคิด ทั้งหมดที่ผมสั่งในล็อตเนี้ยนะมันมีส่วนที่เกินมาทรายกับหินหมดเกลี้ยงแล้วเนาะ หินเหลือหน่อยหนึ่งหินเหลือหน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นก็คืองบประมาณประมาณนี้นะครับไม่ถึงหมื่นรวมก่ออิฐบล็อกมาเนี่ยอิฐบล็อกเนี่ยสั่งมา400ก้อน400ประมาณ400นะครับอันนี้ก็ หมดพอดีแล้วก็ไปเอาตัวเก่าอีกไม่กี่ก้อนประมาณ30ก้อนมาใช้นะครับก็คือบริหารจัดการนะครับเราได้เงินจากไหนมาทำตรงนี้บางคนเห็นว่าเราเนี่ยผมเนี่ยบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนอยู่แต่สวนไม่เห็นทำอะไรเลยนะครับบางท่านดูแค่คร่าวๆดูเพิ่งเข้ามาดูอ่ะก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรนะครับงานเราก็คือถ่ายวิดีโอคอนเทนต์นะครับแล้วก็ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่เราได้ใช้แล้วก็ได้ฝึกประสบการณ์เราเองนะครับแล้วก็รายได้จากงานติดตั้งพวกไฟถนนด้วยต่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับเราเก็บมาเราเอามาทำเราเอามาลงทุนนะครับลงทุนแล้วตัวเนี้ยเล้าไก่ตัวเนี้ย จะมาเลี้ยงไก่เพื่อผลิตไก่ขายโดยตรงโดยเฉพาะนะครับไม่ได้เลี้ยงแบบเอาไว้เหมือนเลี้ยงในหมู่บ้านเลี้ยงทิ้งให้มันเดินไปเรื่อยไม่ใช่แบบนั้นถ้าเลี้ยงแบบนั้นแล้วมันเหมือนสำหรับผมเนี่ยมันถ้าอยู่แบบนี้เลี้ยงไก่แบบนั้นมันอาจจะแบบ คือมันสามารถเลี้ยงแล้วให้ทำรายได้ได้นะครับบางท่านมองหาแบบบ้านนอกเรา จะหารายได้ยังไงนะครับอันนี้อยู่บ้านเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่บ้านไก่พื้นบ้านเรานี่แหละนะครับเลี้ยงไปก็มีคนมารับซื้อก็ขายไปล็อตนี้ขายไปจัดล็อตใหม่เข้าไปในกรงเดี๋ยวไปพาไปดูน้องไก่ในกรงกันหน่อย พาดูแต่เล้านะไม่ดูผลิตภัณฑ์เราคืออะไร เดี๋ยวเราพาไปดู โอ้มันเข้าแล้วอันนี้วันนี้พี่ต้องปิดเล้าไก่อย่าลืมเตือนเนี่ยครับอันนี้แม่พันธุ์เดี๋ยวตากล้องซูมให้ดูไปใกล้ๆเดี๋ยวก็ตื่นมาก อันนี้เล้ากรงของแม่พันธุ์ ก็คือจะปล่อยให้อิสระก็คือไก่ใหญ่เนี่ยออกไปได้ก็ออกไปเถอะไม่เป็นไรแต่เรา ซีเรียสไก่น้อยๆที่มันเพิ่งเกิดนะครับมาดูเนี่ยตรงนี้ อันนี้ลูกเจี๊ยบ ให้ดูน้องมันอยู่ อันนี้เพิ่งเกิดนะได้ไม่ยังไม่ถึง2 สัปดาห์นะครับอันนี้เอาอยู่กรงนี้ก่อนนะครับพอมันโตนิดนึงอ่ะเราจะเอาเข้าไปกรงคัดเดี๋ยวไปดูกรงคัดกัน ตอนนี้ ถ้าตรงนี้เสร็จหมดเนี่ยเราก็จะปล่อยไก่น้อยๆออกมาได้เพราะว่าลูกไก่น้อยๆอ่ะมันออกไปไม่ได้ละหมาก็เข้ามาไม่ได้ละนะฮะ นี่กรงคัดข้างในจะมีซอยย่อยเป็น3กรงอีกนะ นี่นะน้องก็อยู่ข้างในนะฮะ ไอ้ที่อยู่ข้างนอกเขาเรียกอะไรข้างนอกซุ้มไก่คือตัวนั้นคัดเตรียมจะขายแล้วถึงประมาณเกือบ10ตัวรอบที่แล้วออกไป19ตัวไอ้19กิโลประมาณ 15-16 ตัว นะฮะนี่ก็คือจุดคัดนะครับแล้วก็จะมีเดี๋ยวสักพักกรงเสร็จก็จะมีการปล่อยออกมาให้มันเดินข้างนอกด้วยนะครับส่วนที่คัดก็อยู่ในนั้นไปนะฮะ ก็บรรยากาศเย็นๆก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับท่านแรกที่ติดตามเรามาบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเนี่ยก็ตั้งแต่ท่านแรกจนถึงท่านปัจจุบันขอบคุณมากๆเลยที่เป็นกำลังใจให้กันเป็นช่วยในการสนับสนุนในการรายได้พวกนี้ก็คือจากการทำงานด้วยนะฮะแล้วก็จากการสนับสนุนของ FC ที่ช่วยดูช่องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้คนตามมาดูนะครับผมอาจจะ ให้ความรู้โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายงานรีวิวงานชีวิตประจำวันว่าเราทำอะไรบ้างเนื่องจากบ้านเราอยู่บ้านสวนไฟไม่ถึงครับโซลาร์เซลล์ 100% อนาคตครับผมเล้าไก่ตรงนี้จะมีกล้องวงจรปิดก็อย่าลืมมาติดตามกล้องวงจรปิดที่แบบใช้ระบบโซลาร์เซลล์ไม่มีสายไฟมาถึงแล้วเราจะใช้อินเทอร์เน็ตอะไรยังไงนะครับก็ ติดตามดูนะครับกล้องวงจรปิดอาจจะมีสักหนึ่งตัวไว้ดูอะไรรู้ไหม ดูพวกหมาดูเวลาเราไม่อยู่เนี่ยมีอะไรมีคนอะไรเข้ามาในเล้าไก่เรานะครับให้แบบแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อนาคตการให้อาหารไก่เนี่ยผมจะทำแบบอัตโนมัตินะครับก็คือเราแค่ตั้งเวลาว่าจะให้อาหารไก่กี่โมงนะครับเนื่องจากอาหารไก่ที่ให้เราจะเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรลำข้าวที่จากการสีข้าวนะฮะมันก็จะมีปลายข้าวนะครับสีขาวๆจมูกข้าวเล็กๆนะฮะ นี่ครับเราผสมน้ำให้มันเปียกนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไม่ผสมน้ำให้มันเปียกนะไก่เขาจะคุ้ยเขี่ยหาตัวปลายข้าวสีขาวเพราะฉะนั้นเวลาเราผสมน้ำมันก็จะเป็นก้อนเขาก็จะจิกได้เลยนะครับเราก็ลดการให้อาหารน้อยลงแล้วก็มีเศษข้าวมะละกอสุกนะฮะเรา หั่นแล้วก็โยนไว้ให้เขากินเท่านั้นเองนะครับโอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ